สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปจากการโพสต์ของน้องนะครับ โพสต์แรกยิ้มไว้ก่อนความสุขจะได้ตามมา และจงยิ้มให้กับความหวังและเพิ่มพลังให้กับชีวิต ก็มีแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นและเห็นด้วยกับโพสต์นี้ของน้องนะครับ โพสต์ต่อมาน้องมีโพสต์ภาพพร้อมข้อความไปชมคอนเสิร์ตพี่ไรอัน หลังจากโพสต์นี้ก็มีแม่ๆเข้ามาส่งกำลังใจให้กับน้องลีโอในการไปชมคอนเสิร์ตของพี่ไรอันประมาณว่าชมให้มีความสุข ดีใจที่น้องชายไปให้กำลังใจพี่ชาย และยังมีข้อความดีๆอีกหลายๆข้อความที่ใต้โพสต์นี้นะครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะถึงคิวของน้องลีโอในการขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นครั้งแรกของน้องนะครับ และในรายการเพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์น้องลีโอมีคิวในโจทย์ battle น้องจะพบกับบอมบอมบีทางช่อง Workpoint แม่แม่ท่านใดที่เข้าชมไม่ทันเข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิป